โอเคนะคะ
นะคะหนึ่ง
แล้วมันก็ ไม่ย้ายไปจากเชียงราย
ขาดยังไงขาดแมสอย่าให้ขาดเอาแมสคาดหน่อย เออขาดขาดผู้ป่วยด้วย
มามอบ สิ่งของนะครับ ในช่วงมาตรการโควิดเนี่ยครับ
ไม่พูดเลยเนี่ย
โอเค สุขภาพแข็งแรงนะคะเราได้มาดูเราได้มาเจอกันไหมคะ
เคยเคยเคย
ครั้งหนึ่งเนาะครั้งที่แล้วเนาะ
ที่แล้วค่ะ
ทิ้งไปนะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผ้าก็มาซักได้นะคะโอเค สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยค่ะ
แจกเลยที
สุขภาพหมั่นล้างมือ ช้อนกลางนะคะแล้วเราก็มานี่เนาะปีที่เราปีที่เราได้มาไหมมามาช่วยกันไปเนาะ ค่ะ สุขเนาะก็ดูแลสุขภาพกันช่วยกันไปนะคะ โดยพันตำรวจเอกสุรสิทธิ์เนื่องจำนงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแสนสุขร่วมกับอาสาสมัครทีมฉลามขาวผู้นำชุมชนนะคะได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรแสนสุขนะคะซึ่งเป็นความห่วงใยนะคะจาก ผู้มีอุปการะคุณส่งเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้นะคะก็ด้วยส่งต่อความห่วงใยสู่พี่น้องประชาชนนะคะชาวแสนสุขนะคะซึ่งก็ ในช่วงนี้สภาวะโควิดนะคะ สิบเก้า กำลังระบาดนะคะก็สิ่งของที่ไปแจกให้เนี่ย น่าจะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้ที่ได้รับผลกระทบนะคะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายที่ไม่สามารถจะประกอบอาชีพขายของได้ในในระหว่างนี้ได้มี เครื่องอุปโภคบริโภคในการยังชีพในช่วงที่ได้รับผลกระทบนี้นะคะ